สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด หนองคายกันแล้วนะครับ อำเภอสังคม นะครับ ก็ ถ่ายเห็นเส้นทางกันเนาะ ไม่อยากให้เห็นป้ายทะเบียนอย่างเลย ฟืบฟืบฟืบ อ่ะโอเคละเรียบร้อยละ ยังเห็นแว่นอยู่ฟืบ อ่ะน่าจะได้ละ นี่ ครั้งที่สองนะครับในการขับรถมาจังหวัดหนองคาย ริมแม่น้ำโขงนะครับ <coughs> ฝั่งขวาผมก็เป็นสปป.ลาวนะครับหรือว่าพี่น้องชาวประเทศลาวนะครับ ก็คือขับมาเนี่ยก็เห็นบรรยากาศ คลึ้ม ตลอดทั้งทางตั้งแต่ขอนแก่น มา หนองคายยังไม่เห็นแดดเลย นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวเนาะไม่รู้ว่าคืนนี้จะ กี่องศานะครับแล้วก็ เราเล่นหนองคายเสร็จวันที่ยี่สิบสามเนาะเช้าวันที่ยี่สิบสี่เราก็ <coughs> จะเดินทางไปกทมนะครับไปออนทัวร์กทม นะครับแล้วก็ปริมณฑลนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ สี่กุมภานะครับ ก็ เต็มอิ่มเลยเนาะกับพี่น้องชาวกทม สมุทรปราการปทุมธานี สมุทรสาครนะครับแล้วก็พัทยาชลบุรีระยองสระแก้วนะครับ ก็เต็มอิ่มกับสาวน้อยในรอบคอนเสิร์ต on tour กทมนะครับ แล้วก็มีบัตรกลุ่มปิด บัตรกลุ่มปิดนะครับก็สามารถไปสอบถามนะครับไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกลุ่มปิดเก้าวันเนาะ นะครับจะมีรอบสามวัน นะครับแล้วก็รอบหนึ่งวัน แล้วแต่ว่า เอ่อ เอฟ ซี คนไหนสนใจในรอบรอบไหนนะครับ ซึ่งก็จะมีแขกรับเชิญก็พี่แมนมณีวันนะครับ แล้วก็น้องนันใช่ไหมที่ชิงช้าสวรรค์นะครับแชมป์ รายการชิงช้าสวรรค์นะครับเป็นเด็กเด็กถ้าพูดตรงๆว่าเป็นเด็กเด็กบนดอยเด็กกะเหรี่ยงนะครับที่ได้แชมป์ร้องเพลง ลูกทุ่งในรายการชิงช้าสวรรค์น้องอันนั้นนี่ก็คือผมก็ติดตามมาตั้งแต่น้องเขาประกวดร้องเพลงเลยก็คือ ชอบมากเลยชอบมากที่สุดเลย ชอบมากเคยเห็นตัวจริงอยู่สองครั้งแต่ไม่เคยได้แบบสัมผัสแบบใกล้ชิดแต่ก็คือก็ชอบชอบตั้งแต่ตอนที่น้องเขาอยู่ในรายการชิงช้าสวรรค์เขาร้องเพลงมีเสน่ห์เสน่ห์ของเขาคืออาถ้าพูดแบบไม่ได้ไม่ได้พูดบูลลี่นะพูดแบบตรงๆเลยนะ มีมีมีความเป็นเป็นแบบเด็กกะเหรี่ยงอะไรประมาณเนี้ยมันคือมันมันมีเสน่ห์เสน่ห์แบบความความน่ารักความน่าสงสารในตอนนั้นนะตอนที่แข่งรายการชิงช้าสวรรค์เนาะ ก็คือโอ้โห คะแนนคะแนนลูกสงสารเนี่ยมาเต็มๆเลยแต่ว่าเสียงก็ดีด้วยนะครับ แล้วเพลงซิงเกิลแรกจำชื่อเพลงไม่ได้เกี่ยวกับพระจันทร์นี่แหละอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อเพลงไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆเพลงนั้นแหละเปรี้ยงป้างมากเลยนะครับในการออกซิงเกิลเพลงแรกของน้องแล้วก็ทำให้น้องได้แชมป์ รายการชิงช้าสวรรค์ นะครับเป็นเป็นเด็กเด็กที่มี story ที่แบบน่าสนใจนะครับมา น้องเขาจะพูดคำหนึ่งเนาะว่า ใช่ไหมใช่น้องนันไหมเขาชื่อน้องนันปะ แป๊บนึงขอดูใน Facebook ก่อนเนาะกลัวเรียกชื่อผิดอ่ะบอดีขนาดเรียกชื่อ ทีมงาน <laughs> ที่น้องๆมายังเรียกชื่อผิดเลยน้องอนันต์ไมทองคำอ่า ตอนนี้ก็เป็นศิลปินศิลปินอิสระแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในค่ายแล้วก็เป็นศิลปิน อิสระนะครับ คือมันจะมีคำพูดของน้องอนันต์ตอนรายการชิงช้าสวรรค์เนาะ พูดว่า ผมเคยประกวดร้องเพลงแล้วได้รางวัลเงินห้าร้อยบาท แล้วน้องอนันต์น่ะเอาเงินห้าร้อยบาทตรงนั้นน่ะ เออไปซื้อของกินมาให้คนในครอบครัวแล้วมันซื้อได้เยอะมาก เรารู้สึกว่าเอ้ย การร้องเพลงเนี่ยมันก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะนะแล้วก็ช่วยให้ครอบครัวมีความสุขได้นั่นแหละเป็นที่มาที่น้องอยากจะร้องเพลง นะครับแล้วก็คุณครูของน้องอนันต์ก็คือก็ได้สานฝันน้องมาแข่งในรายการ ชิงช้าสวรรค์นะครับเทปแรกที่น้องอนันต์ออกโอ้โหเป็นที่แบบดึงแบบแบบที่น่าสนใจเลยนะฮะทั้ง ครูสุนารีครูสลาครูโน้ตนะฮะ ได้พูดถึงน้องแล้วก็ได้แบบว่าจากเด็กแบบ เด็กอะไรที่พูดแบบเด็กตาดำๆคนหนึ่งน่ะแล้วเขาประสบความสำเร็จในรายการชิงช้าสวรรค์น่ะแล้วหลังจากที่เขาได้รับรางวัล แชมป์อ่ะ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแบบ สิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็เป้าหมายที่เขาอยากจะได้เงินก็คืออยากเอาเงินมารักษาแม่เพราะว่าแม่ เป็นโรคหัวใจ เนาะในวันที่น้องมาประกวด เอ้ยมามาในรอบรอบรอบสุดท้ายเนาะ พ่อกับแม่ก็เดินทางมาจากบนดอยมา มามาเดี๋ยวขออนุญาตนะดูแผนที่ก่อนโอเคถูกละ <laughs> กลัวกลัวจะไปไม่ถูก <laughs> แป๊บนึงนะครับทุกคน อ่าถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เนี่ยมันอันนี้ก็ปกติถ้ามาเส้นหนองคายนะผมก็จะริมอ่าขับรถริมริมโขงมาเลยเนาะอันนี้ก็ริมโขงนะอยู่ข้างๆถ้าข้างขวาก็เป็นริมโขงละแต่ยังไม่เห็นวิวแม่น้ำโขงเนาะ อ่ะพูดต่อน้องอนันต์ก็เออคุณพ่อคุณแม่ของน้องอนันต์ก็มามาเชียร์รอบสุดท้ายเป็นการมา กรุงเทพครั้งแรกของพ่อและแม่ ซึ่งใครๆที่เห็นในทีวีเนาะโอ้โหน้ำตาไหลนะ ขนาดผมยังน้ำตาไหลเลย <laughs> น้ำตาไหลก็คืออ่ะ ก็มันมีความรู้สึกว่าเออเด็กคนนึงเขาได้สานฝัน เขาได้สานฝันให้ตัวเองแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งนะตอนนั้นยังไม่ประกาศว่าได้แชมป์เนาะ แล้วก็ได้แชมป์เนาะแล้วก็ได้เห็นพ่อกับแม่แบบใส่ชุด ใส่ชุดแบบพื้นเมืองชุดชนเผ่านี่แหละมาขึ้นเวทีนะครับแบบ เป็นคนชนเผ่าแท้ๆเลยนะฮะอ่าถ้าผมจำไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้แหละพูดภาษากะเหรี่ยงนั่นแหละก็คือมันเป็นเลยเป็นเสน่ห์ทำให้พ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนก็คือรักน้องอนันต์มากน้องจะไปร้องเพลงที่ไหนนะครับมาลัยล้นคอทุกที่เลยนะฮะ แล้วก็น้องก็สามารถสร้างบ้านบนดอยได้นะครับสามารถมีรถมีบ้านมี อะไรที่ให้คนในครอบครัว ได้ทำมาหากินได้เนี่ยฮะ คือเสน่ห์ของน้องอนันต์ซึ่ง ผมก็ติดตามน้องมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบใกล้ชิดแบบ ไปพูดคุยตัวต่อตัวเนาะแต่รอบเนี้ยอยากนะอยากจะไปคุยนะอันนี้แหละไม่อยากคุยเลยแต่ต้องเข้าไปคุยแหละแบบเข้าไปคุยถ่ายคลิปอะไรหลายๆอย่างแหละคือเราติดตามน้องมาตั้งแต่ แรกที่ประกวดในรายการ ชิงช้าสวรรค์แล้วเพลงที่ผมชอบอีกเพลงหนึ่งนะที่น้องร้องแบบกินใจเลยเพลงเร็วอ่ะตอนประกวดอ่ะรักคุณเสียยิ่งกว่าใครอ่ะโอ้โหทั้งร้องทั้งเล่นทั้งแสดงอ่ะ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกลองถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำได้ เพลงนี้แหละ ใช่ไหมกลัวพูดผิดจังเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เก้ากิโลได้ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าใช่ไหมกลัวพูดผิดแล้วก็ เอฟ ซี จะชอบเซลเดี๋ยวชอบอะไรไม่หาข้อมูลอะไรเนี่ย รักคุณ นะคะขอห้าเป็นคุณหน่อย รักคุณเสียยิ่งกว่าใครอนันต์ไมค์ทองคำ ปัง ใช่ไหมใช่เออรักคุณเสียยิ่งกว่าใครเนี่ยแหละใส่ชุดนายพรานน่ะ ผมจำได้เลยนั่นแหละก็คือเพลงนั้นน่ะมีเสน่ห์มากก็คือปกติน้องจะร้องเพลงช้าเนาะร้องเพลงช้าก็เรียกน้ำตาอยู่แล้วเรียกความสงสารอยู่แล้ว ยิ่งมาร้องเพลงรักคุณเสียยิ่งกว่าใครโอ้โห คือในหัวผมคือว่าแชมป์แชมป์แชมป์อย่างเดียวอะณตอนนั้นนะณตอนนั้นนะครับทุกคนนี่ทุกคนเห็นวิวบรรยากาศ ริมโขงกันแล้วนะครับ นี่โอ้โหเดี๋ยวอีกไม่กี่กิโลผมก็จะถึงงานแล้วนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศระหว่างขับรถมาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ก็นี่แหละฮะเสน่ห์ของการเดินสาย อ่ากับหมอรำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็ได้ประสบการณ์ที่ เป็นคนโคราชเป็นคนเป็นคนอีสานนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้เที่ยว จังหวัดอีสานนักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวทะเล ภาคกลางภาคเหนืออะไรประมาณนี้อีสานนี่คือน้อยมากนะครับนานๆทีนอกจากแบบมีสัมมนามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะมาอย่างเช่นมาแค่อุบลอะไรแค่เนี้ย นะครับก็ก็จะมาน้อยมากแต่ว่ามารอบนี้ก็คือมาเที่ยวแบบ แบบแบบทุกที่ถ้าเช็คเช็คว่าเอ้ยเราที่ไหนเราขาดไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะจะจะ list มานะครับ ก็ได้ไปหลาย ๆ ที่นะครับ ก็มีความสุขนะครับทุกคน นี่แหละครับเสน่ห์ของการเดินทางทัวร์ on tour กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากจะหยุดนะ อยากจะหยุด stop แต่ว่ามันยังไม่อยากหยุดเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะมีวิวอะไรที่สวยๆอีกไหม ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะนะฮะแล้วผมก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทาง คือเป็นมันเนี่ยเพิ่งจะมีแดดนะครับ เนี่ยขับมาตั้งแต่ขอนแก่นเนี่ยเพิ่งแดดเพิ่งจะเห็นแดดตอนนั้นก็ครึ้มครึ้มมาตลอดเลยนะครับ หมอลำเลิกประมาณสักหกโมงเช้าเนาะก็มีฝนปล่อยๆเอาลงมาเนาะที่ขอนแก่นบ้านฝาง แต่ก็ไม่ตกนะกลัวจะตกจะตายนะ ถ้าตกมาเนี่ย ถ้าน้องๆเปียกฝนเนี่ยเป็นหวัดแน่นอนนะครับเพราะร่างกายปรับตัวไม่ทันนะฮะอ่ะก็ฝากไปด้วยนะครับกับ On Tour กทมนะครับ ในรอบนี้นะครับ มีอะไร <laughs> ฉันฉันไม่อยากเปิดข้อความอ่านในตอนนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะมีมีคำสั่งด่วนมาอีกแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวถึงงานกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวก็คือเมื่อกี้นัดกับน้องแอดมินเนาะนัดแอดมินก็ถ่ายหน้างานอะไรเรียบร้อยละเดี๋ยวมีนัดมีนัดกันนิดหน่อยนะฮะก็ติดตามแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปให้ดูหรือเปล่านะ แต่ก็คุยกับน้องแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ On Tour กทม เก้า วันนะครับ บัตรราคา เก้า วัน เก้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นเหมาแบบ สาม วันเลยครับ หรือว่า หนึ่ง วันนะครับ ก็สนใจรายละเอียดตรงไหนก็ทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะมีแอดมินตอบตลอดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แอดมินเราก็เยอะมากด้วยนะฮะ ก็ช่วยๆกันตอบนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายน่าจะมาอยู่มั้งนะครับ เพราะว่ามาเล่นหนองคายพี่น้องฝั่งซ้ายก็จะมากันเยอะนะครับ มาดูหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย วันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ สวัสดีครับ